แปลไทยโดยเพจ AoiFlu ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ มิงรั่วหนิง นี่เนี่ยคือจุดจบของเธอ ในเมื่อเป็นอย่างนั้นจุดจบของแกจะต้องตายไปกับฉันด้วย เธอกล้าดียังไง นี่เธอวางระเบิดที่นี่ไว้เหรอ เจ็บจังเลย ที่นี่ ฉันอยู่ที่ไหน ฉันยังไม่ตาย มันเป็นไปไม่ได้ ระเบิดนั่นน่ะแรงพอที่ทำลายทุกสิ่งในห้องวิจัยรวมทั้งฉัน ใครกัน เจ้าเป็นใคร แล้วมาทำอะไรที่นี่ องค์ชายจินสือกงจี ข้ามาที่นี่เพื่อ เลือกพระชายา เออ เจ้าหรือข้าที่บ้ากันแน่ มาหาพระชายาท่ามกลางศพพวกนี้เนี่ยนะ ฮะ ถึงอย่างน้อยเจ้าก็ยังมีชีวิตอยู่ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ เจ้ากล้าดีไงถึงได้ละสายตาจากข้า ทีนี้ตาข้าบ้างแล้วเจ้าเป็นใครกัน ร่างกายนี้มันจะแย่เกินไปละไม่เพียงแต่จะได้รับบาดเจ็บยังมีพิษที่หายาก7 ชนิดปะปนอยู่ในตัวด้วยฉันเหลือเวลาชีวิตเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น แล้วสิ่งใดกันเล่าที่โผล่มาจากกองซากศพทำไมฝ่าบาทจึงไม่ลองเดาดูกันล่ะเพคะ เจ้าล้อเล่นข้าหรือไง ฝ่าบาทนี่จงมีอารมณ์ขันจริงนะข้าก็ไม่ใช่อะไรนอกจากคนที่ตายไปแล้ว แล้วข้าจะกล้าล้อเล่นกับท่านได้ยังไง เอ๊ะ นั่นมันหยกขาวระดับสูง มันเป็นสิ่งที่ใช้เก็บยาระดับสูงหรือว่า ฝ่าบาท ขอยาให้ข้าสักหน่อยสิเพคะ พวกมันเป็นยาที่สุดยอดมากในการช่วยคนให้รอดพ้นจากความตาย โสม100 ปี เห็ดหลินจือ100 ปี บัวหิมะ100 ปี ฉันสามารถบอกความแตกต่างและระบุสมุนไพรพวกนั้นได้ทั้งหมดเลย ไม่คิดหรือว่ามือปีศาจของฉันจะข้ามมิติเวลามากับฉันที่นี่ด้วย จึงกล้าเลย โอ้ยแค่นี้ยังไม่ใช่สิ่งที่ข้ากล้าทั้งหมดหรอกนะเพคะ เจ้ากล้าดีไงข้าออกมาซะ เจ้าทำอะไรกัน พวกเราทั้งสองไม่จำเป็นที่จะมาสู้กันให้เปลืองแรงหรอกทำไมท่านถึงไม่แสดงความเมตตาและมอบยาพวกนี้ให้กับข้าและเพคะฝ่าบาท ในทางกลับกัน ข้าจะไม่กัดนิ้วท่าน และจะยอมเป็นพระชายาให้ท่าน คิดว่าไงเพคะ เป็นพระชายาให้ เจ้าน่ะเลย ข้าจะพาท้องของเจ้าที่นำยาของข้าคืนมา องค์ชายจีนท่านจงเลือกได้หรือยังล่ะขอรับ นี่มันเหลือเพียงแค่1 ชั่วโมงไม่นะ นี่มันเหลือเพียงแค่หนึ่งชั่วยามก่อนที่จะรุ่งสางฝ่าบาททรงรอท่านนำพระชายากลับไปและประกาศการอภิเษกสมรส ดูเหมือนว่า ฝ่าบาทจะไม่มีตัวเลือกอื่นนอกจากข้า องค์ชายจีนท่านตรงอยู่ไหนอะอย่าได้โกรธข้ารับใช้ผู้ต่ำต้อยผู้นี้ที่เตือนท่านมันใกล้เวลาแล้วขอรับ แต่ท่านที่นี่คงจะไม่มีผีหรอกใช่ไหม หากพูดอีกสักคำข้าจะทำให้เจ้ากลายเป็นผีซะ ท่านอะไรอีกล่ะ เอ๊ะ ข้าตัดสินใจเรียบร้อยแล้ว ข้าเลือกนะ พระเจ้าองค์ชายจีนทรงเลือกพระชายาจากกองซากศพ มันยังมีคนรอดชีวิตอยู่เลยถ้ากล่าวแพร่ไปถึงพระราชวังแล้วก็ ข้าไม่ไหวแล้วข้าไม่เหลือแรงเลย เอ๊ะ อะไรล่ะเนี่ยร่างกายของเขาทรุดโทรมอย่างนี้เชียวเหรอแท้จริงแล้วชีวิตของเขาแขวนอยู่บนเส้นด้าย เขาไม่เพียงแต่จะเป็นคนที่ป่วยแต่ยังต้องเลือกภรรยาจากกองซากศพ แล้วเนี่ยข้าจะพึ่งพาองค์ชายที่อยู่ในสภาพนี้ได้ยังไงล่ะ ไม่ต้องห่วงข้าเลยยังสามารถประคองชีวิตได้อีกปีครึ่ง ข้าไม่คิดงั้นนะท่านจะตรงตายในวันพรุ่งนี้ ร่างกายของท่านทั้งป่วยและอ่อนแอ แถมกำลังภายในก็หมดสิ้น แถมยังเป็นหวัดในตอนนี้อีก อีกไม่ช้าท่านก็จะมีไข้ และมันจะเอาชีวิตท่านไป เจ้าเป็นหมอเหรอ เออ ไม่ ข้าไม่ใช่หมอ หมอนะช่วยคนจากความตายและรักษา แต่ข้านั้น เลือดเย็นและโหดร้าย ข้าไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่ ฝ่าบาท ข้าขอถามคำถามอะไรสักหน่อย ถ้าหากข้าเป็นพระชายา และข้าจะถูกฝังทั้งเป็นไปด้วย หรือเปล่าล่ะ ถ้าหากท่านตายอะ นางเล่นพูดถึงเรื่องที่ข้ากำลังจะตายอย่างนี้ นางช่างใจจืดใจดำจริงๆ แต่ ไม่ต้องห่วง ข้าจะสั่งให้คนดูแลเจ้าอย่างดี ไม่ว่าเจ้าจะเป็นม่ายก็ตาม ไม่เหรอ ข้าไม่ต้องการที่จะเป็นม่าย เจ้าไม่อยากหรือ งั้นก็คงไม่มีใครหล่อไปกว่าข้า ผู้หญิงคนไหนที่เป็นม่ายของข้า แค่นี้ก็สามารถไปเที่ยวรอบอาณาจักรได้3 รอบแล้วล่ะ แล้วหน้าตาที่หล่อของท่านมันมีประโยชน์อะไร ด้วยร่างกายที่อ่อนแอ เรื่องบนเตียงท่านจะรอดเหรอ เออ เออ ดักฆ่าดักฆ่าเร็วเข้าวิ่งเร็วเข้าเป้าหมายของพวกมันต้องเป็นองค์ชายจินนะ พวกมันเป็นนักฆ่าฝีมือดีฉันสัมผัสถึงจิตสังหารที่แรงมากได้ ท่านเป็นองค์ชายไม่ใช่เหรอ ไม่มีบริวารจะมาช่วยท่านเลยอะแม้แต่องครักษ์สักคนท่านก็ยังไม่มี ไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้ข้าก็บอกหรอกหรือ หากเจ้าเป็นพระชายาของข้าเจ้าจะตายเร็ว ไม่ใช่ว่ามันน่าตื่นเต้นหรือไง นี่ข้าโดนต้มแน่ๆเลย ไม่เพียงแต่มันจะน่าตื่นเต้น มันยังเต็มไปด้วยความประหลาดใจ มันก็แน่ชัดแล้วว่าท่านไม่มีใคร ท่านคงจะสำคัญพอถึงได้ทำให้ใครบางคนปองร้าย นี่เมื่อเจ้าดูจะเอาตัวรอดได้ ถ้างั้นข้าก็สามารถไปจัดการพวกนักฆ่าได้อย่างไร้กังวล ท่านว่าไงนะ เมื่อเสียงโชคกันเถอะข้าจะกระโดดลงจากรถม้านี้ข้าเชื่อในตัวเจ้า สื่อคงจี แต่ว่าด้วยร่างกายที่อ่อนแอของเขา ก็คงจะตายเพียงไม่กี่วิ ถ้าเกิดเขาตายก่อนที่วันพรุ่งนี้จะมาถึงล่ะ ชินายน่าจะพาฉันออกไปจากรถมาด้วย โอ๊ยจะบ้าตายใครก็จะบ้ากระโดดกัน ด้วยร่างกายในตอนนี้ การที่กระโดดลงจากรถมาก็เหมือนกับฆ่าตัวตาย ชักจะลำบากแล้วสิ 5 เมตร 4 เมตร แดงดุจดั่งเปลวเพลิง เปลวเพลิงเสมือนดั่งโลหิต 3 เมตร มือปีศาจ ยะ จงหยุดและเปลี่ยนทาง องค์ชายปวกเปียกอย่าเพิ่งตายนะข้ากำลังจะไปช่วย เอ๊ะ นั่น องค์ชายจินจริงๆแล้วเป็นปรมาจารย์รีบไปบอกนายท่านเร็ว เออ เออ ไปบอกเหรอพวกเจ้าควรหาทางมีชีวิตรอดให้ได้ก่อนเถอะ ไอ้พวกเขาตายหมดเลย เจ้าแข็งแกร่งกว่าที่ข้าคิด ท่านก็เช่นกัน อนิจจา เอ๊ะ ใครที่รู้ความลับของข้า <coughs> อืม นี่ เออ ในตอนที่ฉันเช็คร่างกายของเขาก่อนหน้านี้ มันแน่ชัดแล้วว่าเขาจะตายในวันพรุ่งนี้เช้า แต่ตอนนี้ ไม่ว่าเขาจะมีวรยุทธ์ยอดเยี่ยมเพียงใด เขาเป็นเพียงแค่คนป่วยที่กำลังจะตาย ตอนนี้เวลาชีวิตของเขาเหลือเพียงแค่1 ชั่วโมงเท่านั้น